เตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่แนะนำให้ทำตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในค่าย พี จี นะกับเกม อัญเชิญและพิชิตนะ โอเคกดเข้าเกมเลย เกมนี้ก็ไม่เคยเล่นนะ มาลองเล่นดู เบ็ดไปที่ ยี่สิบแล้วกัน โอเคหมุนไปที่ แบบนะกดนะ เทมโบหมุนไปที่สามสิบ โอเคได้กุญแจอะไรไม่รู้ เปิดมันแล้ว อะไรวะมันคืออะไร ดูไปเรื่อยครับ เหมือนมันจะแบบ ให้เก็บการ์ดยังไงไม่รู้นะ แต่ไม่รู้ว่าการ์ดเราไปทำอะไรได้นะ รอดูไปเรื่อย โอเค อ๋อได้มาสาม เรื่อยๆครับ อะไรครับเนี่ยโอเคสี่สิบแปดบาท อ๋อสิบสามสิบห้า ยังไง เอมา ขอหนักๆหน่อยนะ ขอหนักๆสักเอ้าเข้าฟรีสวย แปดรอบนะ ฟรีก็เหมือนเดิมเลย งงๆเหมือนกันนะ อ๋อเปิดมาแล้ว โหตัวเดิมเลย อะไรกันครับเนี่ย อืม ยังไงครับ ยังไงครับ โอ้โห สิบแปดบาทเหรอ เรื่อยๆครับ เอากุญแจมา ผมกดอัตโนมัติไปด้วยนะมันก็เลยเปิดเองนะ เปิดสุ่มให้เองเลยนะ โอเคจัดไปอีกสามสิบแล้วกัน เรื่อยๆครับเรื่อยๆ โอเค ยังไง โอ้ อะไรวะเนี่ย ได้อะไรมาก็ไม่รู้ เรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เอากุญแจอีกแล้ว กุญแจออกบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห น่าเสียดาย เอากุญแจมาอีกแล้ว เปิดมายังไง ได้ตัวกลางแก เอาทำอะไรได้วะเนี่ย อ๋อ ได้วาย ห้าสิบบาท สิบห้าบาท วายอีกแล้ว วายอีกแล้ว โอ้โห วายออกบ่อยมาก แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ สิบแปดบาท เอารางวัลก้อนโต โอ้โห แต่ที่หนึ่งร้อย เร็วจัด อันนี้มันคืออะไร เปิดใช้งานแล้ว คืออะไรไม่รู้ กดเองนะ ลองกดเองบ้าง อยากลองกดไพ่บ้าง ตอนนี้ต้องลุ้นให้ได้กุญแจก่อนนะ โอเค มาที่หนึ่งร้อยบาท ได้วายมานะ สวยอยู่ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ยาวๆ เอา ยังไง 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 โอ้โห นิ่งแล้วครับ นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว อ่า เรียบร้อย เข้าฟรี จัดไป โอเคครับ ยี่สิบเอ็ดบาท มีไหม อือหือ มีไหม โอ้โห ยังไง ได้วายมา ไม่แพงมาก โอเค ยี่สิบบาท สองรอบสุดท้าย เหมือนหมุนฟรีธรรมดาเลย ผมว่าไฮไลท์มันต้องอยู่ที่ อ่า ไพ่นะ เรื่อยๆครับ น่าจะต้องเก็บไพ่ให้ครบ เราถึงจะรู้ว่ามันคืออะไรนะ จริงๆมันก็มีแบบว่าให้อ่านนะ เอา ร้อยสิบแปดบาท แต่ว่า ไม่อ่านนะเล่นไปเรื่อยร้อยสิบแปดบาทอีกแล้วครับ วายออกรัวๆ เอารางวัลก้อนโต ร้อยเก้าสิบ อือหือได้กุญแจด้วยเป็นไงล่ะ ได้สุ่มแล้ว โอเค ได้ตัวนี้มาสอง สวยอยู่ เอาเลือกอีกใบครับ โอเค ทำไมถึงเลือกได้อีกใบ เมื่อกี้มันเลือกได้ใบเดียวนี่หว่า หรือว่าที่เกิด เอ้ย ที่กด เพิ่มเดิมพันโบนัสไปวะ น่าจะใช่นะ อ๋อ เบ็ดเพิ่มมาที่สามสิบแล้วนะ น่าจะใช่แล้ว เรื่อยๆครับ ยาวๆห้าสิบบาทเองครับ รางวัลก้อนโตแตกร้อยร้อยกว่าบาทเองนะ อ๋อ หมุนดีกว่า ผมว่าหมุนออโต้ได้ กุญแจง่ายกว่านะ ปล่อยมันหมุนออโต้ดีกว่า ยาวๆครับ เกมนี้ยาวๆไปครับ ยังไง โอ้โห โอ้โห ยังไงครับ อือหือ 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 ไม่ได้อะไรเลยนะ ยังไงกันครับเนี่ย ยาวไป ยาวไป โอ้โห ตังค์เราเรื่อยๆนะ โห เหลือห้าร้อยลืมดู เพิ่งเห็นตังค์นะ เหลือห้าร้อยนะตอนนี้ อ่า เรื่อยๆ เรื่อยๆ ได้กุญแจมาแล้ว เปิดมา โอเค ได้พ่อมดมานะ ยังไง โอ้ เปิดสายฟ้ามา โห ตัวนี้ไม่เปิด โอเค ได้กุญแจแล้ว เปิดมาสวยๆ อ่า ได้อยู่ ได้ตัวกลางมา โอเค ใบแรกเต็มแล้วนะ หรือมันต้องเต็มทุกใบเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ น่าจะต้องเต็มทุกใบแหละ ผมไม่เห็นมีอะไรเลย ไปครับ โอเค รางวัลก้อนโตมาที่สองร้อยห้าสิบ สวย เรื่อยๆครับ อย่างเงี้ย เรื่อยๆเลย โอเค มา อ่ะ ได้ตัวเดิม เต็มไปแล้วทำไง อ๋อ ได้ตังค์คืน สิบบาท โอเค ได้อะไรไม่รู้ สองอัน เรื่อยๆครับ โอเค ได้กุญแจอีกแล้ว สวยงามเลย อ่า เต็มแล้ว สองใบแล้วนะครับ อะไร อื้อหือ มาที่สองร้อย ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไง ยังไง โอ้โห เอา ตังหมด ยังไงเดี๋ยวเนี่ย เอ่อ โอเค แป๊บหนึ่ง ข้องใจมาก เดี๋ยวไปเติมเพิ่มแป๊บ ข้องใจจัด รอสักครู่ โอเคครับ มา เติมมาอีกพันหนึ่งนะ ข้องใจมาก เรื่อยๆครับ ไปที่สามสิบนะ โอเค กุญแจได้แล้ว ขอจบๆเลยได้ไหม ไม่ได้เลยว่ะ เอาได้กรรมแล้ว มังกรนะ โอ้โห อืม ขาดแค่สองใบ โอเค มาที่ร้อยหนึ่งครับ ตอนนี้ไม่สนใจกระดานแล้วนะ สนใจแต่กุญแจนะครับ ข้องใจมาก ยังไงกุญแจ โอเค มาที่หนึ่งร้อยอีกแล้วนะครับ ได้วายนะ กุญแจอยู่ไหน ยังไงครับ โอเค กุญแจมา ขอจบๆเลย โอเค ขออีกใบ ขออีกใบหนึ่ง โอเค รู้เรื่อง เต็มแล้ว แล้วยังไงต่อ เต็มแล้วแล้วยังไง เอาเข้าฟีเจอร์ครับ อะไรอะ ชนะรางวัล ผ่านด่านสามรอบ นะ แล้วก็ลองเสี่ยงแล้ว แปลพ่ายของคุณ เก็บไว้ให้เป็นรางวัล เงินสดเหรอ ใครเขาจะไปกด สุ่มมาขนาดนี้ก็ต้อง ก็ต้องผ่านด่านแล้วล่ะ อยากรู้เหมือนกัน ทดลองเล่นก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า มันเล่นยังไง ต้องกดทดลองก่อน ไป ทำลายสิ่งก่อสร้าง เฮียแม่ง มาเหมือนเกมอันนี้ มาเหมือนเกมธรรมดาเลย คืออะไรวะเนี่ย อ๋อกดสายฟ้า กดโจมตี อืม อะไรกันครับเนี่ย อะไรให้ลงอะไรไปเนี่ย โอเค น่าจะกดได้เลยนะ มันแค่บอกให้เรากดปะ อืม โอเค ไปเรื่อยๆครับ ลงเรื่อยๆ ลงเรื่อยๆ ก็คือ โอเค มันคืออะไรกันครับเนี่ย อ้าว ตายหาหมด คือเราต้องเก็บไว้ปะ หรือว่าไม่ต้อง หรือยังไง หรืออะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย งงนะ คือเราต้องเก็บไว้ เผื่อไว้ตาหน้าด้วยปะ หรือว่าลงได้ทีเดียวเลยวะเนี่ย โอเค ไปสู้เลย รออะไร ไปที่ นี่ ตัวระยะประชิดต่อด้วยนี่เลย เวทตัวเวท เราแยกมัน ให้ตัวนี้มันทำอะไรได้วะ อ๋อ มันเดินหาป้อมอย่างเดียวเลยเว้ย กดไฟไปครับ กดไฟไปครับ ป่าไฟไปแล้วนะ โอ้โห เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า โอ้โห ตีบ้านแรกก็แตกแล้วนะครับ แตกมาถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยนะ มาที่บ้านที่สอง อ้าว ตัวละครไม่หายเว้ย ทำไมวะ เมื่อกี้ก็ลงไปเยอะเหมือนกันนะ เอา ยังไง ต้องลงเพิ่มนะ มันมีธนูอะไรก็ไม่รู้นะ ไปค่ะมัน เฮ้ยมันออกมาจากบ้านตลอดเวลาเลย ใช่ปะ เมื่อกี้เหมือนเห็นหมดแล้ว มาจากไหนวะ โอ้ใช่เลย โกงกูปะเนี่ย ยังไงครับ ยังไง ช็อตไป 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 โอ้โห ยังไงครับ โอ้ ไอ้เหี้ยวางผิด นี่มันดันพวกเดียวกันด้วยเว้ย อ๋อ ตายหาหมด อะไรกันครับเนี่ย วางเวทไปสามตัวนะ จัดไป โอ้นี่กูจะได้ตีบ้านไหมเนี่ย อะไรของกูเนี่ย อ๋อ หมดแล้ว หมดแล้ว ยังไง ตีบ้านเถอะ ตีบ้านเถอะ เออ ตีบ้าน ตีบ้าน ตายไปแล้ว ตัวใหญ่ตีบ้าน เวทตีคน สวย แตก สวย เอามาที่พันสามเก้าบาท พันสามสิบเก้าบาท ตอนนี้มาที่หนึ่งพันแปด ร้อยสิบเก้าแล้วนะ อ๋อ ถ้าตัวละครเราตายก็ไม่มีตัวเล่นแล้วใช่ไหม ตัวหมดละ เฮียไม่รู้ ลงมั่วไปหมดอะไรวะเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้โห ไอตัว บ้านท้ายแม่งโกงแน่เลย โอ้โห ยังเดินไม่ถึงป้อมเลยเรียบร้อย โอเคครับ ผมว่าไม่น่าเดินถึงป้อม มันออกมาเรื่อยๆเลย นั่นไง ด่านสุดท้ายไม่น่ารอด ธนูยิงอยู่ข้างๆด้วย สู้เขามังกร มันคือตัวที่แพงที่สุดเลยนะ ยังไง โอ้แต่เก็บมาใช้ตอนสุดท้าย ตายไปซะแล้ว เรียบร้อยครับ แตกไปที่หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้านะ แม่งเหมือนเก็บตีบ้านเลย อะไรก็ไม่รู้ โอเค ผมก็ แค่นี้นะ อันนี้แค่อยาก รู้เฉยๆนะ ก็ขาดทุนไปเยอะเหมือนกันนะตอนนี้ เอาเข้ามาทีแรก สองพัน ตอนนี้อีก พันหนึ่งเป็น สามพัน ตอนนี้อยู่มีอยู่ สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้า ก็ถือว่าขาดทุนไม่เยอะนะตอนนี้ ขาดทุนห้าพันเอ้ยห้าร้อยนะ ถือว่าโอเค นี่แค่อยากลองเฉยๆสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บาย